พระทองคำแท้สมัยสุโขทัย ถูกค้นพบเมื่อ หกสิบเจ็ด ปีก่อน เมื่อพระพุทธรูปปูนปั้นภายนอกได้ถูกกระเทาะออกมา แล้วพบว่าภายในมีพระพุทธรูปโบราณล้ำค่าซ่อนอยู่ และนี่คือหลวงพ่อทองคำ วัดหงส์รัตนาราม กรุงเทพมหานคร มีพุทธลักษณะเหมือนหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรทุกประการ แต่องค์เล็กกว่า และมีที่มาของการค้นพบโดยบังเอิญอย่างเช่นเดียวกัน หลวงพ่อทองคำเป็นพระพุทธรูปจากหัวเมืองเหนือ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ท่านเจ้าอาวาสผู้ได้รับตำแหน่งใหม่ในขณะนั้น ได้เข้ามาแผ้วถางทำความสะอาดพระวิหารหลังเก่า ที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว ก่อนที่พระเจ้ากรุงธนบุรีจะมาบูรณะให้เป็นพระอารามหลวง ท่านก็สังเกตเห็นว่า พระพุทธรูปองค์นี้มีขนาดใหญ่กว่าองค์อื่น แล้วยังมีพุทธลักษณะที่ไม่สมมาตรสมดุลและกำลังจะชำรุด และต่อมาในปีเดียวกัน ปูนที่พอกพระพุทธรูปองค์นี้ก็เริ่มชำรุดร้าวทั่วทั้งองค์ และตรงพระอุระก็เกิดการกระเทาะออก ปรากฏให้เห็นว่ามีพระพุทธรูปสีทองสุกใสสว่างอยู่ภายใน จึงได้ให้ลูกศิษย์วัดช่วยกันกระเทาะปูนออกทั้งหมด พบว่านี่คือพระพุทธปฏิมาทองคำโบราณ ทั้งยังมีจารึกอยู่ในองค์พระที่เขียนไว้ว่า สร้างเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ปีเถาะเดือนสามขึ้นหนึ่งค่ำ สมเด็จท้าวพระยาศรียสราชสร้างถวายเป็นพุทธบูชา